วันนี้เป็นวันที่ 18 กันยายน 2568 ฝนก็ตกมาหลายวัน แต่น้ำในนาเรามัน ไม่ค่อยมี เราก็เลยไปผันน้ำจาก นาข้างๆ ซึ่งเขาไม่ได้ทำนา ก็เลยรีบไปเอาน้ำ ก็ มีภาพสำหรับ การขุด ผันน้ำของเรา ตามปกติ ก็ค่อยๆขุดไปจนสำเร็จนะคะ ตอนนี้น้ำก็เข้าไปในนาแล้ว วันนี้ได้น้ำเยอะเลย แต่ต้นข้าวเรายังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็ยังไม่ได้เอายา ฉีดอะไรเลย ปลูกแบบธรรมชาติ ในนาเราก็ทำทางเข้าไป เพราะว่านาเรา ตรงกลางๆมันจะเป็นที่ดอน เราก็ค่อยๆขุดน้ำ ขุดทางเข้าไปเพื่อจะได้น้ำทั่วถึง ก็พอได้น้ำนะครับ เพราะว่าเราก็ค่อยๆทำไป ใครที่ มีนาดอนหน่อยก็ลองทำ ของเราว่าดอนแต่ของเขาน้ำเขาขังมากกว่าเรา เราก็เลยต้องไป ผันน้ำจากอีกที่หนึ่งเข้านาเรา ปีนี้ก็คงจะไม่ค่อยได้ที่ อันนี้อยู่ที่ท่าแคนะคะ จังหวัดลพบุรี ซึ่งฝนก็เพิ่งจะ ตกหนักต่อเนื่องกัน เราก็เลยอาศัยการผันน้ำ แบบธรรมชาติ ก็ค่อยๆทำไป ได้หรือไม่ได้เดี๋ยว ก็ค่อยดูกันไป ก็เวลานี้ก็ใกล้ๆ 11 โมงครึ่งกว่าแล้ว เราก็ พอได้น้ำ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้น้ำเกือบ ทุกส่วนเลย ก็คิดว่าคงจะ ทำให้ข้าวงามขึ้น เราก็ ยังไม่ได้ถอนหญ้าเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยไหว เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ ค่อยๆทำไปเราไม่ต้องจ้างใครนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้ สำหรับ ต้นไม้นี่เดี๋ยวก็ว่างจะไปถอน เราจะได้ พอเห็นต้นข้าวบ้าง จากสาธุChannel สวัสดีนะคะ